ในโรงเรียนมักจะมีเรื่องราวข่าวลือแปลกๆอยู่เสมอ ในทุกๆโรงเรียนมักจะมีเรื่องน่ากลัว ครูสาวหายตัวไปในกลางดึก ความหนาวเย็นที่น่ากลัวในป่าของห้องพยาบาลในมหาลัย ถุงดำถุงหนึ่งได้บรรจุเศษชิ้นเนื้อบางอย่าง เรื่องพวกนี้แท้จริงแล้วมันมีจริงหรือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บาปภัยใต้แสงตะวัน วันนี้เราจะมาพูดเรื่องคดีที่น่ากลัวไม่น้อยกว่าเรื่องผี กับคดีในห้องพยาบาล เที่ยงคืนของวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด ที่ทางเข้าสถานีรถไฟลิ่วอัน มณฑลอันฮุย ประเทศจีน ผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะตั้งแต่มาถึงก็ยังไม่เห็นแฟนสาวของตัวเอง แถมโทรศัพท์ก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกแฟนสาวของเขานั่งรถไฟมาจากเหอเฟยเพื่อมาหาตัวเขาเองที่นี่ เธอเพิ่งจะบอกกับเขาว่าเธอจะมาถึงในอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้เลย ผู้ชายจึงได้ติดต่อไปทางครอบครัวและเพื่อนของแฟนสาว แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหนเพราะยังติดต่อไม่ได้ ตอนเช้าของวันที่สอง ผู้ชายจึงเลือกที่จะไปแจ้งความ แฟนสาวชื่อเซียวเหลียนอี้ หน้าตาสวยงามและดูเรียบร้อยสองเดือนก่อนช่วงเดือนกันยายน สองพันสิบเอ็ด เธอเพิ่งจะจบปริญญาเอก แล้วเข้าร่วมกับ เอ เอ ยู เพื่อเป็นครูภาษาอังกฤษ ถึงแม้ว่าจะเข้าไปได้ไม่นาน แต่เพราะเธอเป็นคนที่ร่าเริง เลยทำให้ทั้งเพื่อนร่วมงานและนักเรียนต่างชอบในตัวของเธอ ซิวเหลียนอี้รักแฟนของเธอมาก เธอมักจะนั่งรถไฟจากอันฮุยไปหาแฟนที่ลิ่วอัน การหายตัวไปและเรื่องราวของวัยรุ่นสองคนการที่พวกเขากำลังจะได้เจอกันกลับพังทลายลง ซิวเหลียนอี้นั้นเป็นคนที่มีความสามารถและเป็นผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนดีมาก ถึงจะยังไม่ได้มีการทักทายกัน แม้การปิดโทรศัพท์ของเธอนั้น มันดูไม่ปกติและไม่สมกับเป็นตัวเธอ ทั้งครอบครัวและเพื่อนก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้เช่นกัน เมื่อลงบันทึกประจำวันแล้ว ตำรวจได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดไกลๆกับสถานีรถไฟแต่เพราะว่ามันมืดมาก กล้องจึงไม่สามารถจับอะไรได้เลย จนสุดท้ายก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร และหน่วยงานทางด้านการสื่อสาร พบเบาะแสสำคัญที่ว่า ก่อนที่เซียวเหลียนอี้จะถึงฮุยอัน จู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ปิดเครื่อง ครูสาวนั้นได้หายตัวไปในยามค่ำคืน ภายในรถไฟแท้จริงแล้วเธอเจอกับอะไรกันแน่ และทำให้ทุกคนนั้นกระวนกระวายเป็นอย่างมาก เรื่องใหม่ได้มาอีกแล้ว วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ดก็เป็นการขาดการติดต่อ ห้า วันแล้ว โทรศัพท์ของเซี่ยวเหลียนอี้ได้มีการส่งข้อความมา และทำให้ทุกคนอยู่ในความหวาดกลัว ข้อความได้บอกว่าเซี่ยวเหลียนอี้ได้ถูกจับตัวแล้ว ให้นำเงินมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หยวน หรือ แปดแสนสองหมื่น บาท มิฉะนั้นเธอจะโดนทำร้าย สุดท้ายยังมีการส่งรูปของเธอมาด้วย เมื่อมองดูรูปแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นลูกสาวของพวกเขา ทางบ้านจึงดูออกว่านี่คือเซียวเหลียนอี้ จากคดีคนหายกลับกลายเป็นคดีลักพาตัว เรื่องนี้ได้ดึงดูดตำรวจเป็นจำนวนมาก ทางตำรวจได้บอกให้ทางบ้านของเซียวเหลียนอี้นั้นอย่าเพิ่งที่จะทำอะไร ทางตำรวจทำการจับตัวคนร้ายให้ได้ก่อน และกำลังพยายามตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ในการทำให้เป็นจริง และเรื่องนี้มันอาจจะเกินความคาดหมายของทุกคน สี่วันหลังจากนั้น วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด หมู่บ้านชู่ชาน ตรงประตูทางออกทิศตะวันตกของ เอ เอ ยู ในเมืองอันฮุย ช่วงเช้าเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ป้าชงมักจะตื่นเช้าอยู่เสมอ เพื่อที่จะมากวาดถนน เมื่อเธอได้ทำการจัดการขยะของเธอ กลับพบบางสิ่งบางอย่างอยู่ในถุงดำ เมื่อเปิดออกมากลับเป็นชิ้นเนื้อ เธอพบว่าเนื้อนี้ไม่หยาบเหมือนกับเนื้อวัว อาจจะเป็นใครสักคนนำมาทิ้งไว้ เธอจึงได้คิดว่ามันน่าเสียดายมาก จึงนำกลับมาล้างที่บ้าน และด้วยความบังเอิญ เธอกลับเห็นถังขยะข้างๆ ก็ยังมีถุงแบบเดียวกันเยอะมาก ป้าชงคิดว่าเธอคงทำเงินได้ เมื่อเธอได้เปิดถุงที่สองออกมา เธอถึงกับตะลึง และกรีดลั่นออกมา ว่าในแท้จริงแล้วถุงที่สองนั้น มันไม่ได้บรรจุเนื้อวัว แต่กลับเป็นมือของคน ไม่รอช้าทางตำรวจจึงมายังที่เกิดเหตุ และจัดการกับถังขยะทั้งหมด เมื่อหมอได้ชันสูตรแล้ว ผู้เสียชีวิตเป็นวัยรุ่นผู้หญิง ถุงดำที่ได้บรรจุชิ้นเนื้อพวกนี้ อาจจะเป็นอาจารย์สาวเซียวเหลียนอี้หรือไม่ เมื่อเกิดเรื่องขึ้น ก็เกิดข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องราวพวกนี้ก็ได้แพร่สะพัดไปทั่ว นักเรียน เอ เอ ยู เมื่อได้ยินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่างก็ตกใจกันไปทั่วหน้า ทุกคนต่างพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทั่วทั้งโรงอาหาร เมื่อถึงเย็นวันนั้น กับสถานที่ที่คนมักจะไปออกเดทกัน ก็กลับเงียบเหงา โดยเฉพาะตรงที่ห้องพยาบาลประตูตะวันตกเฉียงใต้ เพราะที่นี่กับเหตุเกิดคดีคือตรงถนนตรงข้ามเท่านั้น สองวันหลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด สนามฟุตบอลในมหาวิทยาลัย ทีมฟุตบอลชายของ เอ เอ ยู ก็ได้ถกเถียงกับเรื่องนี้อยู่เช่นกัน และมีนักฟุตบอลคนหนึ่งชื่อว่าซิงเคอร์ เขาเรียนคณะวิทยาศาสตร์การยาสูบ และนี่ก็เป็นวิชาเอกที่สำคัญของมหาลัยนี้ จึงไม่ต้องกังวลเรื่องการไม่มีงาน ส่วนนักเรียนในคณะอื่นๆ เมื่อใกล้ที่จะจบก็จะยุ่งมาก อีกอย่างซิงเคอร์ก็เลยมาเตะบอลเพื่อผ่อนคลาย และเมื่อได้ฟังที่ทุกคนได้พูดกัน ซิงเคอร์ก็ไม่ได้สนใจที่จะเตะบอลต่อ และมาฟังทุกคนนั้นได้คุยกัน มีผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ตอนนี้เรารู้คนที่ทำร้ายแล้ว ที่อยู่ตรงประตูตะวันตก เป็นวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อได้ฟังประโยคนั้นจบ หน้าของซิงเคอร์ก็ซีดลงทันที และกลับหอพักไปคนเดียวแบบเงียบๆ สิ่งที่ต้องทำในตอนนี้ ซิงเคอร์นั้นรู้สึกได้ว่าตัวเองนั้นได้ทำผิดไปแล้ว ไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะปกปิดได้ เขาลุกลี้ลุกลน และในที่สุดก็หยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรไปมอบตัว ทางตำรวจเมื่อรับโทรศัพท์ก็ได้แต่สับสนเช่นกัน และเรื่องที่อยากรู้เรื่องราวจากเด็กคนนี้ ก่อนวันที่เขาจะแจ้งกับตำรวจ พวกเขาได้จับตัวคนร้ายตัวจริงได้แล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่ ในคดีของอาจารย์สาวที่หายตัวไปในยามค่ำคืน จะมีคนร้ายสองคนหรอ แท้จริงแล้วสองวันก่อน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด หลังจากที่คดีเกิดขึ้น ตำรวจในพื้นที่ได้ทำการปิดล้อม และใช้กล้องวงจรปิดเพื่อเฝ้ามองเหตุการณ์และบันทึกภาพ ทางตำรวจก็ได้นำสุนัขตำรวจมา และภายใต้การคำแนะนำ ไม่นานทางตำรวจก็ปิดล้อมได้หมด ในชุมชนห้องที่ สามศูนย์เจ็ด ตึก สามสิบเจ็ด หวังจี้หลุน เหล่าหวังอายุ หกสิบเอ็ด ปี และได้เกษียณมานานแล้ว ก่อนหน้านี้เขาเป็นพนักงานขับรถบัส และเป็นคนเก่าแก่ของที่นี่ด้วย ล่าสุดลูกสะใภ้ของเขานั้นได้ตั้งท้อง ชายชราผู้นี้ได้อยู่กับลูกชาย เพื่อจะได้สะดวกสบายในการดูแลลูกสะใภ้ ในบ้านตอนนี้ก็เหลือแค่เหล่าหวังคนเดียว เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด ทางตำรวจได้มาที่บ้านของเหล่าหวัง เพียงไม่นานหมาตำรวจก็ได้ดมกลิ่นได้ถึงเบาะแส และร่องรอยที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วเมื่อดูกล้องวงจรปิด วันที่เกิดคดีในช่วงเช้ามืด ห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ชายวัยแก่ได้ปรากฏตัวขึ้น และนำถุงขนาดใหญ่บางอย่างมาทิ้งที่ถังขยะ และชายผู้นั้นคือเหล่าหวัง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐาน เหล่าหวังในวัย หกสิบเอ็ด ปี ได้บอกเรื่องที่ตัวเองได้ทำลงไป จากคำให้การของเขา คนที่เขาได้ทำร้ายไปนั้นไม่ใช่เซียวหลินอี้ แต่ชื่อหวังหลิน ปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปี ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านนวด เด็กสาวผู้อ่อนวัยและสวยงาม เธอได้โดนเหล่าหวังหลอกให้กลับบ้าน หลังจากที่ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ราบรื่น เหล่าหวังจึงโมโหและทำร้ายร่างกายของหวังหลิน และหลังจากนั้นก็ได้จัดการกับหลักฐาน ไม่คิดว่าในช่วงเช้ามืดวันที่สอง ก็โดนคนทำความสะอาดนั้นพบเข้าให้ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงในถุงดำ หลังจากนั้นเมื่อได้ตรวจสอบก็กลับทำให้ผู้คนนั้นตกใจอีกรอบ นึกไม่ถึงเลยเหยื่อที่ชื่อหวังหลินกับเหล่าหวัง นั้นจะอยู่ในซอยเดียวกัน พ่อของหวังหลินและเหล่าหวังนั้นทำงานเป็นคนขับรถบัสเหมือนกัน ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก ตอนที่ลูกชายของเหล่าหวังได้แต่งงานในตอนนั้น หวังหลินยังเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับพวกเขาด้วย แต่ทว่าพ่อของหวังหลินนั้นได้เสียไปอย่างกระทันหัน ในวันที่มีการสอบแข่งขัน หวังหลินเธอนั้นก็สอบไม่ผ่าน เลยไม่มีโอกาสที่ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามเธอก็กลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง และในที่สุดเธอก็สอบผ่าน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยความช่วยเหลือของญาติๆ เธอจึงมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ เพื่อที่เตรียมตัวไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ เธอจึงไปลงทะเบียนเข้าร่วมคลาสเรียนภาษาอังกฤษ แต่คลาสเรียนนี้ต้องใช้เงินจำนวนมาก เธอไม่อยากที่จะไปขอเงินกับทางบ้าน จึงได้ไปหางานพาร์ทไทม์ทำ เป็นแคชเชียร์ในร้านอาบอบนวด ตามที่เพื่อนร่วมงานบอกมา หวังหลินเธอเป็นเด็กบริสุทธิ์ ไม่ได้ทำงานสีเทาเลย แต่ว่าเหล่าหวังนั้นคิดแต่เรื่องสกปรก ว่าทำงานในร้านอาบอบนวดจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างว่า คนเหงาแบบเหล่าหวังจึงได้กลายเป็นปีศาจ จึงได้ทำเรื่องแบบนั้นกับลูกสาวของเพื่อน ในวันนั้นหวังหลิน เมื่อคุณลุงหวังได้ชวนเธอไปกินข้าวที่บ้าน แล้วใครจะคิดว่าเมื่อประตูใหญ่ปิดลง คุณลุงหวังจะเปลี่ยนไป คดีของหวังหลินนั้นได้ถูกจัดการแก้ไข และจบลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่ซิงเคอร์นั้นกำลังจมอยู่กับความรู้สึกผิด เพราะเขานั้นยังไม่รู้เรื่องคดีนี้ ในสนามก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ และเขานั้นเข้าใจผิดตัวเองนั้นเป็นคนร้าย และเตรียมที่จะไปมอบตัว เมื่อทางตำรวจได้มาที่มหาวิทยาลัย เพื่อพาตัวเขาไป และคดีที่ซิงเคอร์ได้ทำนั้นมันคือเรื่องอะไรกันแน่ ในความเป็นจริงแล้วในส่วนของคดีของซิงเคอร์นั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหยื่ออีกราย ก็คือคนที่เราได้บอกไปตอนแรกนั่นคือครูสาวที่หายไปเซียวเหลียนอี้ ซิงเคอร์นั้นโดนจับ เพราะเขานั้นรู้สึกสำนึกต่อคดีที่เขาได้ก่อไว้ กับสิ่งที่ฟังเมื่อกี่วันก่อน ความจริงแล้วมันคนละคดีกัน เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่มันก็สายไปแล้ว จากการที่ตำรวจได้มีการสอบสวนเขา เขาได้สารภาพออกมาทั้งหมด ตำรวจได้พบร่างของเซียวเหลียนอี้ แถวห้องพยาบาลในป่าละเมาะ ผลวินิจฉัยบอกว่าเซียวเหลียนอี้นั้นได้เสียชีวิตมาสิบวันแล้ว ซิงเคอร์นั้นเกิดเดือนกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นคนลิ่วอัน อันฮุย เขากับเซียวเหลียนอี้นั้นไม่ได้รู้จักกันที่มหาวิทยาลัย แต่เป็นตอนที่กำลังนั่งรถไฟกัน ภายในรถไฟเขานั่งเฝ้าสังเกตแต่เธอ เมื่อลงจากรถ ทั้งสองก็ทำความรู้จักกัน เมื่อออกจากสถานีอุณหภูมิเย็นลง ซิวเหลียนอี้จึงได้นำเสื้อหนาวออกมาใส่ แต่เพราะอีกมือหนึ่งของเธอนั้นได้ถือกระเป๋าอยู่จึงไม่สะดวกเท่าไหร่ จึงได้ให้ซิงเคอร์นั้นช่วยตัวเธอถือกระเป๋า ซิงเคอร์จึงได้ถือกระเป๋าทั้งสองพร้อมทั้งเดินไปด้วยพูดไปด้วย เขาได้พบว่าผู้หญิงคนนี้นั้นเป็นคนอันฮุยเหมือนกัน ซิงเคอร์นั้นเรียนที่อันฮุย แต่ผู้หญิงคนนี้นั้นก็ได้สอนหนังสือที่อันฮุย เมื่อคุยกันมาได้สักพัก ซิงเคอร์ได้รู้จักคำพูดและเสื้อผ้าของเธอ ก็เข้าใจในทันทีว่าเธอนั้นเป็นลูกคนมีเงิน ตรงกันข้าม เขากลับเป็นหนี้จากการพนันมากมาย นั้นจึงทำให้เขามีความคิดชั่วร้ายเข้ามาในหัว แต่จะเอาวิธีไหนดีล่ะ ซิงเคอร์นั้นคิดไม่ออก เมื่อโอกาสมาถึง และจังหวะที่ดีที่โทรศัพท์ของซินเหลียวอี้นั้นแบตหมดพอดี ซิงเคอร์จึงได้แกล้งเป็นคนดี บอกว่าบ้านของเขานั้นใกล้กับสถานีรถไฟ และตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว โทรศัพท์แบตก็หมด ติดต่อกับแฟนก็ไม่ได้ ข้างนอกก็อันตราย เขาจึงได้ชวนเซียวเหลียนอี้นั้นไปบ้านเขาเพื่อชาร์จแบตก่อน ซิงเคอร์ได้มองใบหน้าที่ใจดีของเธอ แถมยังเหมือนกับนักเรียนโรงเรียนเราอีก ซิวหลินอี้ไม่ลังเลที่จะตอบรับ แต่ก็ไม่คิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายของเธอ ครูสาวได้หายตัวไปในยามดึกได้อย่างไรกัน แล้วที่บ้านของซิงเคอร์ ซิวหลิงอี้นั้นต้องเจอกับอะไรบ้าง ภายในบ้านก็มีแค่ซิงเคอร์เพียงเท่านั้น ทั้งสองได้พูดคุยกันภายในห้องรับแขก และเมื่อซิวหลินอี้ได้ก้มมองไปที่โทรศัพท์ ซิงเคอร์ก็ได้ไปที่ห้องหนังสือ เพื่อที่จะหาเชือกผูกหนังสือ เขาจึงรีบดึงมันออกมา และทำให้ซิวหลินอี้นั้นสลบไป เขาจึงได้นำทั้งเงินและโทรศัพท์ของเธอไป เรื่องที่ได้เกิดขึ้นกับอาจารย์ซิวหลินอี้นั้น เขาได้ถ่ายรูปไว้ด้วย เพื่อที่จะเตรียมเรียกค่าไถ่จากบ้านของซิวหลินอี้ เพื่อให้ได้ตามหวังและกำไรก้อนโต ซิงเคอร์จึงได้เผลอหลับไปกับฝันดีของเขา เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในวันที่สอง ซิงเคอร์ได้รู้ว่าตอนนี้ร่างของซิวหลินอี้นั้นไม่มีลมหายใจแล้ว เขาได้ตื่นตระหนกและทำการฝังหลักฐานทั้งหมด สองวันหลังจากนั้น ในเย็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด เขาจึงได้วางแผนการในการนำร่างของซิวหลินอี้ใส่ลงไปในกระเป๋า เพื่อที่จะเหมารถไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หยวน หรือ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท และนำกระเป๋าส่งไปที่หอพักที่อันฮุย หลังจากนั้นเขาก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ตามไป เขาได้ทำการจัดการนำเธอไปซ่อนไว้ที่สถานที่หนึ่งก่อน ในการเตรียมหาที่ซ่อนให้เหมาะสมที่สุด และในตอนนี้เขาก็คิดได้ว่า ห้องพยาบาลของมหาลัย บริเวณห้องพยาบาลนั้นไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน ซิงเคอร์จึงได้ทำการฝังซิวหลินอี้ในป่าละม้อหลังห้องพยาบาล เขาได้ใช้มือถือของซิวหลินอี้ส่งเรียกร้องค่าไถ่แก่พ่อแม่ของเธอ ให้พวกเขาเอาเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หยวนมาแลกกับตัวเธอ แต่พ่อแม่ของซิวหลินอี้นั้นไม่รู้เลย ว่าลูกสาวของตัวเองนั้นได้นอนหลับไปไม่มีวันตื่นอีกต่อไปแล้ว ในโรงเรียนมักจะมีเรื่องราวแปลกๆให้ได้ยินเสมอ และจะมีเรื่องราวแบบนี้เกือบทุกๆโรงเรียน เรื่องราวน่ากลัวเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมา แค่คิดไม่ถึงเรื่องราวของสองคดีนี้ ที่ได้เกิดขึ้นพร้อมกัน ทำให้คนนั้นกลัวในเรื่องราวนี้ คดีที่น่ากลัวนี้ไม่ต้องมีคำอธิบายอะไร มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วซิงเคอร์ก็โดนศาลตัดสินโทษประหารชีวิต แม้แต่ดาวเด่นของคณะก็เพราะความโง่เขลาของเขา ที่ได้ทำลายอนาคตของตัวเอง และเพราะความปรารถนาที่ชั่วร้ายของเหล่าหวัง ก็ได้ทำให้เขาได้รับโทษประหารเช่นกัน ความจริงได้ถูกเฉลย แต่ความเจ็บปวดนี้ก็ยังคงอยู่ คนหนึ่งที่เพิ่งจะได้งานเป็นครูภาษาอังกฤษ และอีกคนที่กำลังจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ อนาคตของพวกเธอยังคงมีความสวยงามที่จะต้องได้เจอ แต่กลับกลายเป็นความหนาวเหน็บแทน และสิ่งสวยงามกลับหายไปกับสายลม เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ทุกคนนั้นจะต้องระวังตัว เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะ และนี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย